สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัคพิญญา Lertpirun เลขที่สิบห้า ชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้หนูจะมาแสดงการตีฉิ่งฉับโดยใช้มือนะคะ ท่าแรก
ตีจังหวะสามชั้นค่ะ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามชิงหนึ่งสองสามฉับหนึ่งสองสามชิงหนึ่งสองสามฉับหนึ่งสองสามชิงหนึ่งสองสามฉับ
จังหวะสองชั้นค่ะ
ชิงฉับชิงฉับชิงฉับ
จังหวะหนึ่งชั้นค่ะ
ชิงฉับชิงฉับชิงฉับ
ต่อไปแบบที่สองค่ะ จังหวะสามชั้น
หนึ่งสองสามชิงหนึ่งสองสามฉับหนึ่งสองสามชิงหนึ่งสองสาม
จังหวะสองชั้นค่ะ
ชิงฉับชิงฉับชิงฉับ
จังหวะหนึ่งชั้นค่ะ
ชิงฉับชิงฉับชิงฉับขอบคุณค่ะ